ครับการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดกำแพงเพชรบรรยากาศวันนี้พบว่ายังไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับในขณะที่ผู้สมัคร ทั้งสองท่านนะครับก็เดินทางเข้ามา เลือกตั้งกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ ทันทีที่มีการปิดหีบนะครับเข้าสู่กระบวนการนับคะแนนการเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดกำแพงเพชรหน่วยเลือกตั้งที่ 15 และ 16 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผลปรากฏว่าเบอร์ 1นายสุนทรรัตนากรคะแนนนำอยู่ทั้ง2หน่วยนะครับซึ่งผลคะแนนทั้ง2หน่วยนี้ยังไม่สามารถชี้ขาดคะแนนได้ต้องมีการติดตามจากหน่วยเลือกตั้งอื่นๆในแต่ละหน่วยเลือกตั้งทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับ ส่วนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในช่วงเช้าและช่วงบ่ายของวันนี้พบว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาแต่ประชาชนทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันรวมถึงผู้สมัครทั้งสองท่านและนักการเมืองในพื้นที่ก็ตบเท้าเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจด้วยเช่นกันครับ ด้านนายคงยศบุญลักษณ์ผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับระบุว่าในขั้นตอนของการขนส่งหีบคะแนนมายังศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมีการอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งมาเป็นอย่างดีและคาดว่าผลอย่างไม่เป็นทางการจะออกมาในช่วง 22 นาฬิกาครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีนะครับสำหรับเรื่องกังวลเพราะว่าในแต่ละอำเภอนะครับก็ได้มีการซักซ้อมนะครับกระบวนการ รวมคะแนนนับคะแนนนะครับรวมถึงการยุบหีบรวมหีบนะครับแล้วก็นำมาส่งประมวลผลที่ ตัวอำเภอเมืองตัวอบจทั้งหมดนะครับ
สำหรับจังหวัดกำแพงเพชรมีเขตการเลือกตั้งทั้งหมด 11 อำเภอ มีหน่วยเลือกตั้ง 1,126 หน่วยนะครับและมีประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 555,484 คนและในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์57%ครับ ซึ่งการนับคะแนนนะครับได้มีการเริ่มนับมาตั้งแต่ช่วงเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงผลอย่างไม่เป็นทางการถึงจะออกมานะครับก็ต้องมีการมาลุ้นกันว่าเบอร์ 1 หรือว่าเบอร์ 2 จะเป็นผู้ที่กุมชัยชนะในครั้งนี้ไปครับ
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ